สวัสดีค่ะพระหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะกลับมาทำนายดวงรายเดือนประจำเดือนนะคะ กรกฎาคม 2563 ซึ่ง เป็นดวงรายเดือนของพี่น้องชาวราศีมังกรนั่นเองค่ะ แล้วก็ลัคนามังกรก็สามารถดูร่วมกันได้นะคะ พี่น้องนะ เดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ พี่น้องคิดว่าพี่น้องชาวราศีมังกร คงจะเริ่มขยับตัวดีขึ้นตั้งแต่เดือนพฤษภากลางเดือนมาแล้วนะคะ แล้วก็มิถุนายนนะคะเต็มๆ แล้วก็คิดว่าเดือนกรกฎาคมนี้คงจะดีกว่า นะคะที่ผ่านมานั่นเองในหลายๆเรื่องนะคะ เรายังคงทำนายดวงนะคะรายเดือนนะคะ เพื่อที่จะวางแผนในเรื่องต่างๆนั้นนะคะ เช่นเดิมค่ะพี่น้องค่ะนะในวันนี้ก็เพื่อไม่เสียเวลานะคะ พี่น้องชาวมังกรที่รักเนาะเรามาทำนายดวงรายเดือน มาดูกันค่ะพี่น้องค่ะในวันนี้ป้าหมอได้เลือกไพ่ให้เรียบร้อยแล้วจำนวน 15 ใบเช่นเดิม ตอบโจทย์เหมือนเดิมนะคะ พี่น้องนะเป็นแนวทางนะคะพี่น้องนะมาดูไพ่ฝั่งนี้ก่อนนะคะ ฝั่งนี้ก็คือ 10 ใบนะคะไพ่ใบแรกตัวตนนะคะก็คือ8ถ้วยนะพี่น้องชาวราศีมังกรไม่แน่ใจว่าจะเดินทางไปไหนนะขณะนี้มีความรู้สึกว่าพี่น้องชาวมังกรนั้นเนี่ย ผันหลังนะคะออกนอกพื้นที่ไป ที่อยู่เดิมๆนะคะ และก็ไม่อยากจะไปนะป้าหมอจะทำนายในลักษณะว่ามีความรู้สึกว่าอาจจะไปในลักษณะของการทำงาน นะคะไปอีกที่หนึ่งไปไกลนะคะต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศก็ได้โดยรวมนะของพี่น้องชาวมังกร หรือต่างจังหวัดนะคะไม่ได้อยู่ที่เดิมแน่นอนสำหรับไพ่ตัวนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดขึ้นนะคะเหมือนกับที่ไพ่เขาชี้นั้นเนี่ย พี่น้องชาวมังกรไม่ต้องกังวลนะคะพี่น้องนะเราไปได้เลยเนาะแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงคนข้างหลังนะไปเพื่ออนาคตของตัวเองนั่นเองค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะส่วนไพ่ใบที่2นะคะราชินีถ้วยเนื่องจากว่าพี่น้องชาว มังกรนั้นเป็นผู้ รับผิดชอบนะคะบริวารคนในครอบครัวนะคะทั้งหมดอย่างนี้และก็เป็นผู้นำเราก็เหมือนกับว่าจะเหนื่อยหนักซะหน่อยหนึ่งนะแต่ไม่เป็นไรและในไพ่ใบที่2ยังคงชี้ว่าพี่น้องชาวมังกรยังคงมี บริวารนะคะทุกผู้ทุกนามให้ความช่วยเหลือพี่น้องชาวมังกรเป็นอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวมังกรไม่ต้องกังวลค่ะในส่วนของบริวารส่วนไพ่ใบที่3นั้นพี่น้องชาวมังกรคิดว่าแบบไหน Wheel of Fortune ขึ้นความหมายว่าพี่น้องชาวมังกรบอกว่าอยากจะให้ปาฏิหาริย์เกิดในหลายๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินโชคลาภนะคะหรือบริวาร พลิกไปในทางที่ดีหมดเลยและที่ผ่านมามีปัญหาอุปสรรคมากมายก่ายกองเจอไพ่ตัวนี้นะคะได้ดั่งใจนะคะพี่น้องนะพลิก ปาฏิหาริย์เกิดแน่นอนแน่นอนเลยสำหรับ Wheel of Fortune นะคะและไพ่ใบที่4นะคะ4เหรียญ4เหรียญความหมายว่าที่ผ่านมานั้นพี่น้องชาวมังกรค่อนข้างที่จะประหยัดอดออมนะ และก็วางแผนการเงินระมัดระวังนะคะในส่วนของการเงินดีเยี่ยมเลยนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นแบบนี้นี่ถือว่าต่อไปนี้พี่น้องชาวมังกรจะไม่ช็อตเงินละนะคะ และก็ที่ผ่านมาปัญหาอุปสรรคมากมายแก้ได้บ้างแก้ไม่ได้บ้างนั้นก็คือ6ดาบนะคะและก็มีในลักษณะของสุขภาพไม่ค่อยโอเคและมีในลักษณะว่าจะต้องจากที่อยู่เดิมๆนะคะหรือไม่ก็เลิกจ้างนะคะงานที่ทำอยู่หยุดหรืออย่างไรนี้ประมาณนี้นะคะ และก็ไพ่ใบที่6บอกว่า8ดาบพี่น้องชาวมังกรยังคงที่อึดอัดนะคะหาทางออกไม่ได้นี่ก็คือไพ่ตัวนี้ความหมายของไพ่ตัวนี้จริงๆไม่น่ากลัวนะคะอยู่ที่ตัวตนของพี่น้องชาวมังกรมีความรู้สึกว่าอึดอัดนะคะแล้วก็หาความทุกข์แต่ตนเองกังวลในหลายๆเรื่องนะคะแล้วก็ณขณะนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่า ยังวิตกกังวลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานเรื่องของการเงินก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นในเดือนกรกฎาคมนั้นเนี่ยเราต้องแกะดาบด้วยตนเองให้ออกนะคะ อย่าหาความทุกข์ใส่ตัวเองอย่าคิดเองเออเองนะสำหรับไพ่ตัวนี้มีความหมายว่าเป็นแบบนั้นนะคะและก็ในเดือนกรกฎาคมนั้นเนี่ย ในเรื่องของการงานดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ราชา ไม้เท้าไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการหรือไม่ว่าจะเป็นพนักงานก็แล้วแต่ ยังคงที่จะตั้งดีนะคะสำหรับเรื่องของการงานนะ และก็ในส่วนของบริวารครอบครัว ซึ่งเป็นไพ่ที่ดีมากนะคะสำหรับไพ่9เหรียญความหมายก็คือพี่น้องชาวมังกรจะมีคนในครอบครัวช่วยเหลือเรื่องของการเงินนะคะอุดหนุนในเรื่องของการเงินสนับสนุนนะและก็ในขณะเดียวกันเราก็มีส่วนที่จะช่วย พี่น้องนะคะครอบครัวนะพ่อแม่พี่น้องของเรานะในเรื่องของการเงินเช่นเดียวกันนะคะสำหรับไพ่ใบที่9นั้น2ไม้เท้าแน่นอนนะพี่น้องชาวมังกรออกเดินทางแน่นะคะทำงานทำกิจทำการนะ ออกต่างจังหวัดหรือไปถึงต่างประเทศนะคะเพื่อที่จะหางานทำหรือถ้าไม่เป็นกรณีนี้พี่น้องชาวมังกรจะมี การปฏิสัมพันธ์นะคะกับชาวต่างชาติในกรณีที่เป็นงานนะคะเป็นสินค้าก็ได้นะคะขายของออนไลน์ไม่มีหน้าร้านนะคะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะมากกว่าเดือนที่ผ่านมาแน่นอนนะคะสำหรับพี่น้องชาวมังกรนะคะสรุปนะคะ7ถ้วย ยังคงมีโปรเจกต์ในหัวมากมายก่ายกองสำหรับพี่น้องชาวมังกรนะคะ มีความรู้สึกว่า เราจะต้องหารายได้เสริมหาอาชีพเสริมนะคะเพื่อที่จะให้พอเพียงนะไม่ฝืดเงินนะในเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้นโปรเจกต์ในหัวที่คิดเอาไว้นั้นให้พี่น้องชาวมังกรลุยๆทำได้เลยนะคะพี่น้องนะเอาเรื่องที่เป็นไปได้ก่อน1เรื่อง2เรื่องนะ อันนี้ป้าหมออยากจะบอกว่า คิดแล้วดีมากๆเลยนะคะพี่น้องนะค่ะเพราะฉะนั้นใน10ใบนั้นเนี่ยไม่น่าที่จะเป็นห่วงนะคะพี่น้อง ส่วน สิ่งที่อยากจะบอกก็คือในเรื่องความรักฝั่งนี้บ้างนะคะพี่น้องนะสำหรับฝั่งนี้นั้นพี่น้องชาวมังกรป้าหมอคิดว่าสรุปออกมาเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะโอเคเท่าไหร่นะคะ ไพ่ใบแรกนั้นเนี่ยไพ่เทพแห่งเวทมนต์ก็พี่น้องชาวมังกรตัวตนเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มีพรสวรรค์นะคะทำอะไรนั้นมีแบบแปลนมีการวางแผนนะคะเป็นอย่างดิบดีก็คือเทพแห่งเวทมนต์คือไพ่ตัวนี้นะคะไพ่ใบที่2นะคะแล้วก็พยายามปรับให้การเกิดการสมดุลนะคะนี่อย่างนี้นะคะหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายรับหรือรายจ่ายพี่น้องชาวมังกรนะคะ พยายามนั่นเองก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยสำหรับไพ่ตัวนี้นะคะและก็พลิกปาฏิหาริย์จะเกิดในทุกๆเรื่องนะคะพี่น้องนะคือ Way of Fortune เพราะฉะนั้นไม่น่าที่จะเป็นห่วงนะคะเพราะว่าไพ่ใหญ่นะคะ10ใบนั้นก็มีนะคะและไพ่สรุปก็มี Way of Fortune นะคะอย่างนี้แล้วก็โชคดีมีโชคมีลาภเข้ามาการเงินดีนะคะการงานโอเคยอดเยี่ยมนะคะส่วนสิ่งที่ต้องเตือนนะคะออกมาในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะพี่น้องนะเนื่องจากว่าไพ่ตัวนี้ตัวตนก็คือ8ถ้วยมีการผันหลังกันนะคะ ผันหลังหมายความว่าอาจจะ ไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกับ คนรักคนในครอบครัวได้ เพราะฉะนั้นทำนายไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์ขึ้นซาตานแล้วก็ขึ้น The Tower ถ้าใครหมิ่นเมนะคะณขณะนี้ว่าอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกับคนในครอบครัวนะคะหรือคนรัก เราก็จะต้องประสาน นะคะประสาน ความสัมพันธ์กันใหม่เลยนะคะพี่น้องเนื่องจากว่าในเดือนกรกฎาคมนั้นหมิ่นเหมว่าเราจะต้องบ้านแตกบ้านแหกบ้านพัง นะถ้าสมมุติเราไม่ปรับความเข้าใจกันณขณะนี้นะคะ เราก็จะเกิดการผันหลังกันนะคะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นให้พี่น้องชาวมังกรระมัดระวังนะเรื่อง หนึ่งก็คือเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะของคนในครอบครัวหรือมีคนบุคคลที่3เข้ามาแทรกระหว่างกลางทำให้เราเกิดการผิดใจกันอย่างนี้ได้ด้วยนะคะพี่น้องนะและ อีกตัวหนึ่งก็คือให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะในไซต์งานในบ้านในช่องในเดือนกรกฎาคมนั้นให้ระมัดระวังนะคะ2เรื่องนะคะย้ำเน้นเรื่องเดียวเรื่องที่1ก็คือเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะของคนในครอบครัวคนรักนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวมังกรโดยรวมแล้วป้าหมอคิดว่าดีนะคะดีนะคะก็คือดีในเรื่องของการงานละดีในเรื่องของการเงินละนะคะเพราะฉะนั้น ส่วนเรื่องที่จะต้องระมัดระวังนั้นเนี่ยก็เราจะต้องระมัดระวังตั้งแต่บัดนี้นะคะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดนะคะในเดือนกรกฎาคมนั่นเองค่ะป้าหมอขออวยพรนะคะให้พี่น้องชาวมังกรนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขนะคะมีโชคมีลาภนะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ สวัสดีค่ะ